ก็มีเป็นอีกงานหนึ่งเนาะที่เป็น challenge ไหม
ใช่ คือจริง ๆ แล้วเรามีโอกาสได้ทำงานการเป็นกรรมการมาค่อนข้างหลายรายการมากๆ แต่อันนี้ก็เป็นอีกรายการหนึ่งที่มันแบบใหม่เนาะสำหรับเรา เพราะว่าเราไปรอบไลฟ์แล้ว ตอนเราไปก็จะเป็นได้ไปเจอน้องๆ ไม่ใช่ไลฟ์ขอโทษค่ะ เป็น stage ก็คือได้เห็นแต่ละคนว่าเขาจะมาโชว์
อ่า
on stage เป็นยังไง แล้วเราเป็นตัวแทนของช่องวันด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอะไรที่ได้เห็นภาพรวมมากขึ้นของศิลปินใน
อ่า อ่าอ่า
generation ใหม่นี้
อืมพอเห็นน้องๆรุ่นใหม่ซึ่งเราเห็นมาเยอะแล้วล่ะก่อนหน้านี้แต่ในรายการนี้มันเป็นยังไงบ้าง
จะเอ๊ะเราก็เป็นน้องๆรุ่นใหม่
เออ <laughs> มันเป็นยังไงบ้างเท่าที่เราได้ดูน้องๆเนาะ
ถ้าตามที่เราได้เห็นแล้วเราว่าทุกคนมี
เออ
character ที่ชัดเจนน้องๆหลาย
อ่า
ๆ คนเนี่ยแก้มว่าหลาย ๆ คนเขาเคยผ่านการร้องเพลงมา
อืม
แล้วก็การอยู่ในวงการมามีหลายคนเหมือนกันที่เราได้เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นเราเชื่อมั่นว่าคนที่ยังมีไฟ คนที่มีความฝันน่ะยังไงเขาก็ต้องแบบทำออกมาอย่างเต็มที่แน่นอน เราอยากเห็นศักยภาพที่มันแบบพุ่งออกมาจากแต่ละคน
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้อง เรื่องเต้น หรือ acting หรือยุคนี้อะ content creator ก็สำคัญ เพราะฉะนั้นน้องๆทุกคนก็คือจะต้องมีของเป็นของตัวเอง แก้มว่าเขาน่าจะเต็มที่ได้เขาแบบโลกกว้างกันมากขึ้นมากๆค่ะ
ในฐานะกรรมการเนาะใครที่จะเข้าตาเรามันต้อง challenge ขนาด
ของเราสำหรับเรานะ
เออ อ่า
เราว่าความเป็นตัวตนเสน่ห์สำคัญมาก ร้องดีบางทีมันต้องมีอะไรมากกว่านั้น
อืม
เออเราอยากเห็นแบบภาพรวมที่ดีงาม
ต้องมีแบบ มันชายเนาะ
ใช่มีความชายออกมา มีความเป็นธรรมชาติของตัวเอง
อ่า
อ ย่างเรานี่เคยผ่านการประกวดมาก่อน
เราโอ้โห
เราจะมีคำแนะนำอะไรให้น้องๆบ้าง
เรามาจากเวทีประกวดที่
เออ
เออ
อย่าเรียกว่าตอนนั้นผ่านมากี่ปีแล้วกันนะคะ
เออ ห้ามนับเด็ดขาด
เรามาจากศูนย์
เออ
เรามาจากจุดเริ่มต้น
เออ
มาจากสิ่งที่เราก็ไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งอ่ะมันจะไปยังไงต่อ แต่เราทำวันนั้นอย่างเต็มที่ทุกทุกทุกรอบ
อ่า
ไม่ได้มีทุกอ่ะถ้าย้อนกลับไปดูก็จะเห็นนะคะ ว่าเราต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้นมากมายแค่ไหนอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆทุกคนแบบมีความสุขไปกับมัน สิ่งสำคัญตอนที่เราประกวดร้องเพลง เรามีความสุขมากกับการร้องเพลง แล้วเป็นอยากให้คนดูมีความสุขอะมันจะออกมาเอง พลังมันจะออกมาค่ะ อยากส่งพลังตรงไหนออกไป ส่งออกไปให้เต็มที่ที่สุดเลย
แก้มจากวันนั้นอ่ะเดินทางมาถึงตอนนี้มีวุฒิภาวะเป็นคุณเป็นถึงกรรมการได้แล้วความรู้สึกตัวแก้มเองเป็นอย่างไร
ค่ะ แน่นอนที่สุดนะเราเป็นคนหนึ่งที่เคยประกวดร้องเพลง แล้ววันหนึ่งเราต้องมาเป็นกรรมการ เราเหมือนกับเราก็ต้องมีสิ่งที่สามารถแนะนำคนอื่นได้
ได
เพราะว่าเรามาจากจุดที่เราก็เป็นเหมือนเขามาก่อน
้ อ่า
แล้วเราก็เรียนรู้ครูพักลักจำแล้วเราก็พัฒนาตัวเอง สิ่งที่เรามองเห็นมัน vision กรรมการแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอีกค่ะสำหรับเราเราก็จะมองมุมนึงกรรมการท่านนึงมองมุมนึงมันไม่จำเป็นต้องมองเหมือนกัน
อืม
เราเห็นบางอย่างเรายังชอบไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมีวิจารณญาณของตัวเองเราเองเราในฐานะของคนที่ได้รับเกียรตินี้มาเราก็จะ แนะนำน้องๆอย่างดีที่สุดค่ะแล้วก็คัดเลือกกันอย่างเต็มที่เข้มข้นที่สุดค่ะ
สำหรับแก้มแบบจากแบบเริ่มจากศูนย์มา day one จนถึงวันเนี้ยที่แบบเป็นชนะที่แบบมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรามาอยู่ตรงจุดนี้ได้ใช้ถึงวันนี้ได้ที่เรา
มา เออ
เออ
ใช้ยึดเป็นแบบ
จากตัวลูกเป็นตัวแม่ละ
โอ้
เออ
ตัวลูกเป็นตัวแม่
เออตัวลูกเป็นตัวแม่ละเออ
<laughs> ตัวเลือกเออ
ก็แก้มว่าน่าจะความที่เราสม่ำเสมอในการ พัฒนาตัวเองแล้วก็สิ่งต่างๆที่ใช่ไม่หยุดพัฒนาแต่ก็ไม่ได้ฝืนตัวเองเกินไปนะคะเราต้อง
ไม่หยุดพัฒนา
maintain แต่เราก็ต้องรู้ด้วยว่า เรามีแรงแค่ไหนในการทำในแต่ละครั้งแต่แก้มเชื่อว่าผลงานต่างๆแล้วก็สิ่งต่างๆที่ผ่านมา ทำให้เราได้ผ่านมาเรื่อยๆมีโอกาสเข้ามาได้ทำงานต่อไปแล้วก็ได้มีโอกาสได้แนะนำน้องๆต่อไปค่ะ
อย่างตอนนี้คิดว่าเราพูดได้ว่าเราอยู่ในจุดที่เรา strong แล้วเนาะหมายถึงว่าเราผ่านมาทุกอย่างในแบบ
เออ
ช่วงขึ้นช่วงลงช่วงอะไรเรา
strong strong ไหมแก้มว่ามันเป็นเรื่องๆไปมากกว่าค่ะเราเองยังต้องแบบเราก็เป็นมนุษย์ธรรมดาที่จะต้องพบเจอเรื่องราวต่างๆในชีวิตเพราะฉะนั้นน่ะแก้มว่ามันเป็นการเรียนรู้มากกว่าที่ทำให้เราได้โตขึ้นในแต่ละวันแต่อันเนี้ยเราจะมา ให้คำแนะนำน้องๆเพราะฉะนั้นน่ะเราก็จะต้องส่งพลังดีๆออกไปให้เขาแน่นอนค่ะ
อืมนะถามถึงอีกหนึ่งรายการ
การ
ที่สุดท้าย มัน comeback แล้วค่ะเออ
Oh my goodness กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
กลับมาจนได้
กลับมาจนได้
เออกลับมาจนได้ <laughs> ไปไหนก็ถาม
แรงมาก หนูก็ไม่คิด
แฟนแฟนแฟนเขาเรียกร้องมาตลอดเวลานะ
เออ เขาไม่
ใช่
เออ
ต้องถามแล้วไงเขากลับมาแล้วตอนเนี้ยเออ
คือหยุดไปกี่ปีนะแก้มว่าหลายปีมาก
เออ
ตอนนั้นนะพวกเราด้วยความที่ก่อนโควิดเนาะแป๊บหนึ่งแล้วก็แบบมันเป็นจังหวะที่ทุกคนเหมือนต้องไปเติบโตในทางของตัวเองกันทุกคนก็มีหน้าที่ของตัวเองกันเวลามันเลยไม่ได้แบบพอดีกัน
เออ อ่า อ่า มันหาย
แก้มว่า 7-8 ปีได้นะ
7-8 ปี
เออ
หลังโควิด
อยู่เนาะ
ใช่
อะค่ะ 2019มั้ง
อ่า อ่า
มันเหมือนกับว่าเราก็ไม่แต่เราไม่ได้บอกไงว่าอนาคตมันจะไม่เกิดอีกมันเหมือน
ไม่มี
เออ
เป็นการที่เราหยุดเพื่อที่จะได้หาเส้นทางตัวเองเป็น
อ่า
ทำงานของแต่ละคนก็งานค่อนข้างจะเยอะมากในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็รับได้อีกคือพวกเราทุกคนพร้อมทำงานมาก
เออ
แล้วคือมีคนดูอะค่ะแล้วก็แฟนๆ เขามาจุดประกายให้ทำให้พี่ๆทีมงานรู้สึกว่าเฮ้ยพร้อมหรือยังอยากจะกลับมา
อ่า อยากจะกลับมาหรือยัง
สนุกกับ อยากจะกลับมาสนุกกับคนดูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกเราก็เลยแบบอ่ะ
กลับมาใน stage
กลับมาสักทีเออ
ยินดี ใช
เราต้อง
เออ่
เออ
แต่คือเราก็ต่อกันติด
ก็เออเราจะรื้อฟื้นกันยังไงความ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
เออ
connection ที่จะต้อง connect มาเจอกัน
ก็คือต้องไม่คิดอะไรมากอ่ะ
เออ
เออเอาไม่แบบ
คือทำงานกับสี่โพธิ์ดำอ่ะพวกเราด้วยความที่มันเราทำงานกันมานานมากแล้วระหว่างทางเราอาจจะไม่ได้ทำรายการแต่เราก็ยังเจอกันในงาน
เออ อ่า
อ่า
ต่างๆมันก็คือความพี่น้องมันยังอยู่เสมออ่ะเรายัง
อืม
พูดคุยนู่นนี่นั่นกัน แล้วพอมันต้องได้กลับมาทำงานด้วยกัน มันก็รู้สึกว่าเฮ้ย เออมันโตขึ้นอะ
เออ
เห็นความเปลี่ยนแปลงของแต่ละคนไหม
ทุกคนโตขึ้น
เออ
ทุก
สุดๆ
ตั้มยังสวยมาก ตั้มก็คือสวยมากชัดเจน
ความสวย
ตั้มผมยาวแล้ว
ตั้มผมยาวสวยทุกวันงงมากเป็นผู้หญิงคนเดียวไม่จริง
เออ เออ เออ
ตั้มสวยมากเออ
เออมีผู้หญิงสองคน
ทุกคนโตขึ้นค่ะ
อ่
อ่า
ใช่
า
พี่โดมก็จัดเต็มเป็นผู้บริหาร
พี่โดมีซิกแพคนะคะเออเขามีซิกแพค
เป็นผู้บริหาร แต่เขามีความสุขอ่ะเขาก็อยากทำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่มีซิกแพคมีอะไรมากขึ้น
เออ เออ เออจริงๆอ่ะ
พี่กันเขาก็สนุกสนานของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเล่นมุกเหมือนทุกคนได้มาแบบ มาจอยกันนะคะแล้วเราเลยอยากให้คนดูแบบ ดูด้วยความสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย
EP แรกก็เปิดด้วยน้องเก่งน้ำปิงเลย
โอ้ my god มาก ตอนทราบว่าแขกรับเชิญเป็นใครคือเกรงหนึ่ง
เออ อ่า <laughs> เพราะว่าอะไรคะ
ใน generation นี้เขาคือแบบกำลังมาเขมจิราต้องรอด
อ่าเขาคือมาแรงมาก เออ
เราต้องรอดด้วย
เออ
เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย คือดีใจมากที่น้องๆตอบรับอะค่ะ
อ่า
แล้ว หลายๆคนนะคะเขาคอมเมนต์กันว่าแบบอยากเห็นน้องๆรุ่นใหม่ น้องๆ T-Pop มาร่วมงานกับพวกเราสี่โพธิ์ดำใช่
อ่า อ่า ได้ไม่ออกเออใช่
เราเลยแบบเฮ้ยแต่เราไม่คิดว่าแบบคนยังอยากดูขนาดนี้อะค่ะ
อ่า
แล้วก็รวมไปถึง แฟนๆของน้องน้องๆดารานักแสดงศิลปินทุกท่านด้วยที่แบบมา support รายการนะคะ ก็ยอดวิวไปไวมากคุณแม่
แล้วเขาบอกว่า20 กว่านาทีอะมันไม่พอแฟนๆคอมเมนต์มันสั้นนะ EP มันสั้น
เออ อ่ะไปบอกทีมงาน ดิฉันเป็นส่วนหนึ่งของการทำงาน ดิฉันเป็นคนหน้ากล้องอ่ะเดี๋ยวไปบอกให้
เออ เออ เออ
แต่คนก็เม้นต์กันอย่างนั้นเยอะเหมือนกัน
เออจริงๆแล้วเขาบอกว่าจริงๆอยากเห็น ทีมของแขกรับเชิญมาร้องเพลงกับพิธีกรที่เป็นสี่โพธิ์ดำน่าจะได้มีเนาะ
เนาะอืม เนาะเนาะ
ในอนาคต
ก็อยากให้เราเพิ่งเริ่มใหม่ เพราะฉะนั้นเรายังไม่กล้าแบบ
เออ โอเคยังไม่กล้าฟันธง
เดี๋ยวขอค่อยๆขอค่อยๆไปแล้วเดี๋ยวแก้มว่าพี่ๆทีมงานทุกคนรับฟังแน่นอนค่ะสำหรับ
อ่า อ่า
การคอมเมนต์ของแต่ละคนนะคะ แล้วก็เราว่าเดี๋ยวเราก็จะปรับพัฒนากันไปเรื่อยๆค่ะ
อ่า
ตอนนี้ขอค่อยๆ ไม่ค่อยนะก็ยืนขำนานมากนะ
ค่อยๆไปก่อนค่อยๆ เอ อ
เออก็ต้อง
เพราะว่า EP แรกก็คือคอมเมนต์กระจายมากอ่า
ใช่ ด้วยน้องเก่งน้องน้ำปิงด้วยนะคะ
อ่า อ่า
จริงเคมีดีมาก
อ่าโอเคก็รอ EP ต่อไปเนาะ
รอ EP ต่อไปค่ะ เดี๋ยวจะมีออกมาเรื่อยๆค่ะ ให้ทุกคนได้ติดตามค่ะ ทางช่องอโศกมนตรีค่ะ
อ่า
ทาง YouTube ค่ะ
อ่า
แค่มีความหนักใจบ้างไหมด้วยความคนดูพอมันมาถึงยุคนี้ gen ของคนดูมันเปลี่ยนไปเหมือนกันการปรับตัวให้เข้ากับ gen
เออ ใช่ๆ
มุกบางมุกหรือว่าความ
ของเด็ก มุกมึกอะไรแบบเนี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
คือแก้มว่าถ้าเราเป็นธรรมชาติอะมันอาจจะไม่ต้องหนักใจมากนะเพราะ
อืม
น้องๆคนรุ่นใหม่เขาหมายถึงว่าคนตอนเนี้ยเขาชอบอะไรที่มัน real ๆเนาะ
อ่าใช่
เออ
เออแล้วพวกเราก็คือแบบก็เป็นอย่างเงี้ยแต่
ใช่
อา
เปลี่ยน character ตัวละครในแต่ละเรื่องไปคือทุกคนในแต่ละตอนน่ะต้องบอกก่อนว่า
อา
character เปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยนหมด
อ่า
เออ
แล้วก็บทมันขึ้นอยู่กับพี่เขียนบทอะคือเ
อ่า
อา
ราถามว่าเราหนักใจไหมมันหนักใจตรงที่ว่าหยุดขำยังไง
อืม
ให้มันอยู่ตรงนั้นมั่นคงต่อไปได้ เพราะว่าโอ้โฮ
เออ
เหมือนไม่ได้ออกรายการกันนานนะพวกเนี้ยเล่นกันแบบ
เออทุกคนใส่ใหญ่ใส่ใหญ่
พี่แบบ Oh my god โอเคเดี๋ยวฉันโอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอจังหวะก่อน
เออ เออ
เข้าไม่ทันอยู่เออเราว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมากกว่า
เออ อืม
ไม่ได้ไปกดดันอะไรเลยอะตอนเล่นอะเออ
แล้ว เออ
กับกระแส EP แรกที่กลับเข้ามาเนี่ยความรู้สึกของแก้มเป็นไงบ้าง
ขอบคุณมากจริงๆค่ะขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบ
เออ เออ
แล้วก็คิดถึง
อ่า
เราเห็นคอมเมนต์คิดถึง
อ่า
ใช่เขาไม่คิดถึงอยากฟังเพลงส่วนใหญ่เออ
ค่อนข้างเยอะมากใช่ เออเราก็อยากร้องนะ
เออก็รอดูเนาะ
ก็รอดูแล้วกันค่ะว่าจะมีการร้องเพลงมากมากขึ้นไหมหรืออะไรยังไง
เออ
อยาก
คอมเมนต์กันเข้าไปค่ะคุณขา
เออเพราะเขาบอกว่าอยาก
ไม่ได้อยู่ที่นี่ค่ะ
อ่า
เอ
อุ๊บ <laughs>
อเขาบอกอยากดูสักเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ต้องรออยู่ที่ทีมงาน
เธอเป็นชั่วโมงเดี๋ยวขอพูดนิดนึง
<laughs>
ทุกคนค่ะ ถ้าแบบก่อนหน้านี้เป็นชั่วโมง
เออ
เราซ้อมกันล่วงหน้า 3-4 วันนะคะ
เออโอเค
ซ้อมร้องเพลงการละครต่างๆใดๆ
เออเออ
คิวน้องๆอาจจะไม่ไหวจริงๆคิวพี่ๆเนี่ย
เออ โอเค ได้
ก็ได้บ้างเอ้ยได้บ้างได้อยู่แต่แบบเดี๋ยวเราค่อยๆปรับแล้วกันค่ะตอนนี้มันเป็นออนไลน์อยู่
<laughs> อืม
แต่อยากแขกรับเชิญเนี่ยเราจะเป็นคนรุ่นใหม่ตลอดเวลาไหมหรือว่าจะเอา
อุ้ยไม่สิคะเราต้องมีหลากหลายนะ
อ่า อ่า
เราก็ต้องชวนคนที่สนุกสนาน
อ่า
อาจจะไม่ใช่แค่ดาราก็ได้
อ่
อ่า
อาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือ
า
อ่า
อะไรก็ได้
เพราะว่า
เราต้องเคมีต้องเข้ากับพวกเราได้
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ต้องลองดู
มันไม่ต้องหรอกมันต้อง
เออ
มาลองกันหน้างานคนจะ
อย่า
เออ
ได้แบบเฮ้ยคนนี้เหรอคนนี้เหรอมันจะเป็น
เออ
อ่า
ยังไงเราจะทันไหมเขาจะทันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบใหม่แบบสับอะไรเงี้ยเป็น
อ่า
เพราะจริง target มันหลากหลายขึ้นเพราะมันลงออนไลน์ไงแกมันฟรีได้มากขึ้น
ยังไง ใช่มันลงออนไลน์คือมันกว้างขึ้น oh sorry
เอ อ เออ
คือแบบเราเดี๋ยวเรารู้กันเลยว่าอันนี้ได้แล้วหรือว่าอาจจะยังนะ
เออ เอออันนี้ยังไม่ได้นะ อาจจะยังนะเออก็ให้เวลาก่อนเนาะเพราะว่าทีมงานกำลังหา
ใช่ค่ะ
setting อยู่แหละตอนเนี้ยเออ
ช่วยจอยๆกันไปก่อนช่วยเหลือกันทุกคนคอมเมนต์ช่วยเหลือกันก่อน
เออ เออแต่ EP แรกก็
บอกบทมาบอกบทอยากให้พี่พูดอะไรพูดมาบอกมา
<laughs> คอมเมนต์มาได้
คอมเมนต์กันมาได้อยากฟังเพลงอะไร
ได้
เดี๋ยวเราจะไปใส่ใน EP ต่อไปคุณลูกค้าเข้าได้ค่ะ
เออเอออ่ะอีกบทบาทหนึ่งเป็น
เออ
ใช่
auntie อะไรคิดถึงไหมคะ
คิดถึงมากคิดถึงมากแล้ว
คิดถึงไหมอานาเลียเออ เออ
คือแบบ เขาเริ่มโตแล้วเอาทำไมมาออกเรื่องนี้แล้วล่ะคะ
อ่า ไม่เป็นไรอ่ะเรื่องนี้ได้เออ
โอเค คิดถึงมากเขาเริ่มโตเราเองก็รู้สึกว่า
อ่า
มันไกลกันอะแต่ว่าเราก็คุยกันทุกวันล่าสุดก็เพิ่งไปดิสนีย์
อืม
อ่า
ปารีสด้วยกันค่ะใช่ก็พาหลานไปคือสามารถไปเที่ยวดิสนีย์ด้วยกันได้แล้ว
อ่า อ่า
เออ
ก็ happy เขา happy มากเราก็ happy
อ่า ทุกวันนี้เขา เออเขาพูดชัดยัง
พูดเริ่มชัดมากแล้วเขาก็ auntie auntie แล้วเขาจำชื่อคนได้แม่นมากค่ะตอนนี้ใช่แล้วก็ร้องเพลงแบบกับแม่เขาเออร้องเพลงใช
อ่า อ่า เออร้องเพลง เออ คือ่เขาสามารถทำเป็นโน้ตได้แล้วตอนเนี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
golden ตอนนี้
เออ
ตืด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 ฮ่าอย่างเงี้ยฮะพอได้
สายเลือดอะเนาะสายเลือดมันแข็งแรงเนาะ
ใช่ค่ะ
อาร์ตี้เลี้ยงหลานผ่านกล้องอย่างเงี้ยเหรอ
ผ่านกล้อง
ทุกวัน
ใช่ auntie ต้องเก็บเงินเนาะ หลานต้องเข้าใจ auntie เดี๋ยวไว้ช่วง
เออ
holiday หรือว่าวันหยุดเดี๋ยวว่ากัน
เออ auntie ก็พร้อมจะบินไปหา
อืมบินไกลเหมือนกันแต่พร้อมมาก
เออ เออ
เออ
ใช่
เออ
เอาจริงๆก็คือการเลี้ยงแบบอย่างเงี้ยหมายถึงระหว่าง auntie กับหลานเนี่ยมันสร้างความสัมพันธ์ได้
ไม่น่าเชื่อว่าได้จริง
แต่ได้
เออการผ่านแค่กล้อง
ๆได้ทั้งยายๆทั้ง auntie
ก็อย่างนี้วิดีโอคอลทุกวัน
ก็ทุกวันค่ะ
อ่า
ก็ทุกวันคือเทคโนโลยีมันช่วยเราเนาะจริงๆแล้วแต่ว่าถ้าถามว่าปกติแล้วไม่ได้ให้เขาดูจอค่ะคือจะเป็นแค่ตอนโทรศัพท์อะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วแม่เขาจะแบบให้ร้องเพลงเองนู่นนี่นั่นอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยธรรมชาติเลย
อ่า
ต้องใช้เวลานานแค่ไหนอะคะหมายถึงว่า3เวลาหรือว่าอะไรให้เขาแบบทันกับเรา
อ๋อ จริงๆไม่ขนาดนั้นค่ะวันละครั้ง2ครั้งก็พอแล้วใช่ค่ะ
แต่อยู่
ต้องชวนหลานคุยหลานเล่นอะไร
ใช่เขาก็ทักชวนคุยตลอดอะไรอย่างเงี้ยแบบเล่นร้องเพลงบ้างพูดบ้างเป็นไงบ้างนู่นนี่นั่นเขาก็จะถามเรา
เออ
auntie กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเออน่ารักมาก
แต่ที่
อย่าพูดเลยคิดถึงมาก
เออคิดถึง
เออแล้วก็เหมือนเราพูดกันเหมือนหมายถึงว่าเราคุยกันทุกวันเราต้องเตรียมตัวทำการบ้านไหมเตรียมไปเล่นกับหลานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าก็ปล่อยโฟ
ไม่ปล่อย flow ให้ธรรมชาติดีกว่าให้เขาชอบอะไรเองเลือกเองพูดคุยกันออกมาเองอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าไม่ได้ไปไม่
ตามธรรมชาติเลย อา
ไม่ได้ไปฟิกอ่า
อยากไปใส่อะไรให้เขามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะยกเว้นแบบอะไรที่มันเกี่ยวกับ การที่เขาได้พัฒนาทาง skill ทางการความคิดหรืออะไรอย่างเงี้ยเออให้แม่เขาเป็นคนจัดการอะไรอย่างเงี้ยเราเองก็แบบ auntie support
เอออันที่ขายเปย์อย่างเดียว
ใช่เดี๋ยว auntie ก็คือส่วนใหญ่ร้องเพลงตัวเองให้หลานฟัง
เออ เอาร้องเพลงตัวเองให้หลานฟังแต่ล่าสุดก็ชวนหลานร้องโกลเด้นถูกไหม
ใช่ ใช่หลานเขาชอบมากเขาชอบดูมากเขาชอบฟังมาก
เออ เออ อะไรเพลงยากๆอย่างเงี้ยหลานฟังได้หมด
เพลงนี้ โอ้แล้วร้องได้ด้วยงงมากแล้วเวลาแม่เขาสอนเสียงสูงเขาจับหัวแล้วเสียงสูง
เออ อ่ารู้ด้วยเหรอว่ามันต้องเอาตรงนี้อ่ะ
รู้ ไม่น่าเชื่อใช่
เออ ก็คือรอเทรนด์อยู่เนาะว่าโตมาจะตามรอยหรือเปล่า
ให้ เดี๋ยวก็ให้เป็นเวลาของเขาไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็ดูมีความสุขดีค่ะ
อ่า กี่ขวบแล้วนะตอนนี้
1 ขวบ 10 เดือนค่ะ
อ๋อน่ารักกำลังแบบน่ารักเลยอ่ะ
น่ารักมาก
เออ โอเคไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ